เลขเจาะความลับชีวิต ห้าเก้า และ เก้าห้า เป็นเลขที่หลายๆคนเลยเนี่ยนะ ให้ความสนใจชอบมาก ใครที่มีเลข ห้าห้า เก้าเก้า เก้าเก้า ห้าห้า เนี่ย ก็นับว่าเป็นเลขที่เรียกเป็นมงคลสูงสุด จริง เรามาดูกันว่าทำไมเลข ห้าเก้า และ เก้าห้า จึงเป็นเลขมงคลสูงสุด แล้วมันมีข้อที่จะต้องระวังบ้างหรือไม่ เราจะได้รู้กันในคลิปนี้ อ่ะ เริ่มจากเลขห้านะ เลขห้าเลขเดียวกัน จะเป็นเลขที่เป็นตัวแทนของดาวพฤหัสบดี เป็นตัวแทนของ เอ่อ ครูบาอาจารย์ ผู้คงแก่เรียนนะทีนี้ เก้า ก็จะเป็นเลขที่เป็นตัวแทนของเทพเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าเมื่อครูบาอาจารย์มาอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คืออะไร อ๋อ ก็มีแต่สิริมงคลรายล้อมไง ก็มีแต่คนที่รัก คนที่เมตตา คอยช่วยเหลือกันไง แล้วที่สำคัญสุดท้ายเลยนะ ก็จะมีความ เอ่อ หล่อหลอมจิตใจอ่ะ ให้เป็นคนที่รักเมตตาคนอื่น เสียสละให้คนอื่น เวลาจะทำอะไรเนี่ย เน้นความสุข เน้นความสบายไว้มากกว่าผลกำไรหรือมากกว่าความสำเร็จ ดังนั้น คนใช้เลข ห้าเก้า หรือ เก้าห้า มากๆ เช่น ในบ้านเลขที่ มีเลข ห้าเก้า เก้าห้า หรือห้างร้านบริษัทมีเลข ห้าเก้าเก้าห้า ถามว่าบ้านกับร้านนี้ จะเป็นบ้านหรือร้านที่มี อิทธิพลของเลข เก้าห้าห้าเก้า แล้วคนในบ้านในร้านจะเป็นยังไง ก็เป็นคนใจดี ก็เป็นคนน่ารัก เป็นคนที่ดูแล้วน่าเคารพ แล้วก็เน้นทำอะไรเน้นความสุขสงบเรียบร้อย ความรู้สึกที่ดีเอาไว้ก่อน ถ้าหากจะคุยเรื่องเงินทองทอง ก็ไม่อยากจะได้ผลกำไรอะไรมากมาย <laughs> ถ้าทำธุรกิจ ก็อาจจะเป็นลักษณะของธุรกิจที่เน้นลดแลกแจกแถม ใครจะเอาเปรียบ ก็ยอมเข้าไป ใครจะร้ายใส่ก็ไม่ร้ายตอบ แต่ก็จะยอมรับแล้วก็เสียสละถือว่าทำบุญทำทานถือว่าอโหสิกรรม สุดท้ายไปทางคนที่ใช้เลข เก้าห้าห้าเก้า มากๆเนี่ย ก็อาจจะจำเป็นจะต้องมีตัวช่วยอย่างอื่น เช่น มีเลขอื่นมาประกอบทำให้ ทำธุรกิจได้กำไรกำไรขึ้นมาบ้าง มีเลขอื่นเข้ามากอบเพื่อให้สามารถพูดเจรจาอะไรบางอย่างให้มัน ได้สิทธิ์ของตัวเองอ่ะไม่เสียหายไป มีเลขอะไรบางอย่างที่ ทำให้มีเสน่ห์บ้างไม่งั้นห้าเก้าหรือเก้าห้าที่ใช้โดดๆก็อาจจะเป็นโสด เพราะ สุดท้ายปลายทางก็จะเป็นคนที่ มุ่งเน้นไปหาความสงบในรูปแบบของนักบวช ในรูปแบบของ คนปลีกวิเวกสันโดษ อาจจะ ถือศีล รักษาพรหมจรรย์ ไม่ กระทำเยี่ยงมนุษย์ทั่วไปก็คือเป็นคนที่อยู่ในกรอบของ ศีลที่เคร่งครัด จนกระทั่ง สุดท้ายก็เหมือนกับ เป็นนักบวชทั้งๆที่ไม่ได้บวชทำนองนี้ นี่คืออานุภาพของเลขห้าเก้าและเก้าห้าถ้าเกิดใช้ในสถานที่ใช่ไหม คือถ้าใครอยู่ในสถานที่นั้นน่ะความคิดหรือจิตใจเนี่ยไม่อยากได้เงินได้ทอง เอ่อแล้วก็ ไม่อยากแข่งขันกับใคร ไม่อยากจะ ค้าขายเพื่อได้เงินได้ทองคือเน้นเน้นการสร้างบุญสร้างบารมีซึ่งถ้าคนที่มีความร่ำรวยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็นับว่า มีความสุขดีแต่ถ้าใครที่ จะเปิดร้าน เปิดบ้านเพื่อทำธุรกิจเลขห้าเก้าเก้าห้าก็ดูจะเป็นเลขที่ ไม่ได้เน้นในเรื่องของความสำเร็จเรื่องธุรกิจแต่เน้นในเรื่องของความสุขความสำเร็จ ด้านด้านจิตใจซะมากกว่าอาจจะเหมาะกับ สถานที่ปฏิบัติธรรม วัดวาอารามสถานที่มูลนิธิศาสนาทำนองนี้ เพราะว่าเลขของคนที่ทำธุรกิจที่ประสบความสำเร็จทั้งเรื่องของยอดขายรายได้ก็จะเป็นอีกเลขหนึ่ง ก็อาจจะเป็นเลขที่ ใช้สำหรับ เป็นบ้านอยู่อาศัยที่รวยแล้วสบายแล้วต้องการพักผ่อน แต่ถ้าเกิดว่าบริษัทห้างร้านที่ต้องหาเงินหาทองก็ใช้อีกเลขหนึ่ง แล้วไงต่อ เลขห้าเก้าหรือเก้าห้า ถ้าไปอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ ก็ตามที่แกะออกมา ถ้าคุยเฉพาะเลขห้าเก้าเก้าห้าใน เบอร์โทรศัพท์นั้นนะมันมีเบอร์โทรศัพท์บางเบอร์นะ ที่ มีแค่ เลขสองตัว คือไม่นับศูนย์ตัวแรกซึ่งเป็น สัญลักษณ์แทนคลื่นสัญญาณเฉยๆตั้งแต่ลำตำแหน่งที่สองเป็นตำแหน่งสุดท้ายนะซึ่งเป็นเลขที่เราเลือกได้นะ เรา สมมุตินะเราไปหาเลขหรือไปเลือกเลขมามีแค่สองตัวเลย ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เก้า เก้า ห้า ห้า เก้า อะไรตรงนี้ไปเรื่อยๆเราก็จะกลายเป็นคนที่มีวิธีคิดความคิดแบบ เน้นความสุข ความสงบ ธรรมะ การปฏิบัติธรรม การมีบารมี การช่วยเหลือเจือจุนคน การทำตามแนวทาง คำสอน การอยู่ในกรอบประพฤติพรหมจรรย์ชีวิตมีความสงบ ไม่ได้เป็นเลขที่เน้นในเรื่องของการเจรจาค้าขายเลย ใครเอาเงินเอาทองไปให้ก็บริจาคเขาหมดเลยทำนองเนี้ย ดังนั้นถามว่าเป็นเลขที่รวยไหม ไม่รวยนะ แต่มีความสุขดี อ้าว แล้วถ้าหากว่าอยากรวยล่ะ แล้วชอบเลขมงคล ห้าเก้าเก้าห้า ด้วยล่ะ ถ้าอยากเป็นอย่างนั้น เราก็ต้องมีเลขอื่น ที่เป็นเลขของการเจรจาค้าขายความร่ำรวยเข้ามาประกอบ ซึ่งอันนี้เราก็สามารถที่จะไปหาฟังได้จากคลิปย้อนหลังว่า อ๋อ เลขคู่ไหนเป็นเลขคู่ร่ำรวย เลขคู่ไหนเป็นเลขการเจรจาค้าขาย เลขคู่ไหนเป็นเลขที่ประสบความสำเร็จของความมีเสน่ห์การมีความรัก เห็นไหม เราเข้าใจ เอ่อ เขาเรียกว่าบริบทของเลขแล้วยังว่า ไม่ใช่เราทำอะไรแล้วก็เน้นว่า เออ ห้าเก้าเก้าห้ามงคลเอามาเยอะๆ แต่เราก็ต้องดูด้วยว่าสถานภาพของเรานั้นน่ะ มันเหมาะสมเนี่ยกับเลขไหน เหมือนกัน เก้าห้าห้าเก้า เมื่อกี้บ้าน เมื่อกี้เบอร์โทรศัพท์ใช่ไหม ถ้าไปอยู่ในทะเบียนรถก็จะเป็นทะเบียนรถที่ อ่ะ ใครชนใครเฉียวก็ยอมยอมหยวนหยวนเขาไม่เป็นไรทำนองนี้ใช่ไหม อ้าว สมมติว่าขับรถไปจะไปทำงานจะไปค้าขายไปทำธุรกิจ เออ ใครจะเอาเปรียบก็ไม่เป็นไรทำนองนี้ มันเป็นมงคลแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องของการเงิน จึงต้องมีการผสมผสานเลขนั้นไปกับ อ่า ธุรกิจหรือสิ่งที่เราต้องการ ใครที่อยากจะให้อาจารย์เนี่ยจัดหาเลขทะเบียนรถ จัดหาเลข อ่า เบอร์โทรศัพท์ที่เน้นเจาะจงเฉพาะดวงเรา ให้แจ้งมาว่าเราเนี่ยทำธุรกิจอะไร เราอยากมีวิถีชีวิตยังไง เพราะว่ารถบ้านโทรศัพท์มันเป็นสิ่งที่ อ่า เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราใช่ไหม ถ้าเราจัดสรรเลขของรถบ้านโทรศัพท์เนี่ย ให้มันได้ในแบบที่เราต้องการเป็นก็เท่ากับว่า เข็มทิศของเราอ่ะ มันหันไปถูกทาง ชีวิตของเราอ่ะ มันก่อร่างสร้างตัวไปในแบบที่เราอ่ะ อยากให้มันเป็นจริงๆ เราจะได้ไม่หลงทาง เราจะได้ครอบครองเลขที่มีคุณสมบัติตรงตามที่เราอยากได้จริงๆ นี่คือที่มาของการที่อาจารย์เปิดวางเบอร์โทรศัพท์ เลขทะเบียนรถให้กับพวกเรา ใครอยากได้เลขเบอร์โทรศัพท์ อยากได้เป็นรถที่มันตรงกับความต้องการจริงๆอ่ะ บางทีไปได้ยินมาว่าอย่างโน้นอย่างนี้มันจริงหรือเปล่า อันนั้นก็เรื่องหนึ่งนะ แล้วบางอย่างมันเป็นความหมายทั่วๆไป บางอย่างมันเจาะจงลงไปในดวงเรา เราก็ต้องมารู้ด้วยตัวเอง แล้วก็จะไขข้อข้องใจว่า หลายๆคนเลยต้องเอาเลขมาบวกกันไหมก็บอกเลยว่า เลขไม่ต้องบวกกันนะมันมีเหตุผลอยู่ว่าทำไมถึงไม่ต้องบวกกัน แล้วเลขอะไรที่เหมาะสมกับเราบางทีเราได้ยินเลขนี้ไปเปิดดูอินเทอร์เน็ตเป็นข้อมูลที่หลายๆอันผิดเพี้ยนนะ คือเราต้องเข้าใจว่าความหมายทั่วๆไปมันอาจจะไม่ได้ใช้เฉพาะดวงเรา ดังนั้นถ้าใครอยากรู้ว่าเลขประจำตัวเราที่เป็นเลขที่ดีที่เหมาะสมกับฐานะกับอาชีพกับความต้องการกับวิถีชีวิตที่เราอยากให้เป็นมันก็ต้องเริ่มจากออกแบบเลขมันก็เหมือนกับเราจะไปเรียนอะไรจะไปทำงานอะไรนั่นแหละดังนั้นมาพบอาจารย์หรือว่าส่งข้อมูลมาให้อาจารย์วางเลขเบอร์โทรศัพท์เลขทะเบียนรถทะเบียนบ้านให้ดีที่สุดกับตนเอง